แม่นบ่
อันใดเกาะจังไดเกาะฮะ
ฮะ
จังไดเกาะ
ผมสิดังเลยบัดนี้
อืม
ต่อไปสิมีคนมาขอถ่ายรูปผม
เออ
แล้วพี่เตรียมตัวเลย
อาบน้ำไป
เตรียมตัว
รับแล้ว
เตรียมตัวยังวะ
เอ้ากระเตรียมตัวใส่ชุดหุ้มเหล็กกันแล้ว
ใส่ชุดหุ้มเหล็ก
แม่น
ว่าปานนั้นเลยบ่
มาเป็นการ์ดให้ผมบัดนี้
เป็นการให้
ผมสิผมสิเรียนผมสิเป็นดาราฮอลลีอันฮอลลีวูดเลยบัด
ฮอลลีวูด
แม่น
ปาดมึงเอาเข้าสหคมมงคลฟิล์มให้มันได้ก่อนนี่บ่กด
สหมงคลฟิล์ม ติดต่อมาผ่านบอสโจได้ครับพี่น้อง
อืม รับบทหยังวันนี้ ปกติรับบทหยัง
แต่ว่าใน เอ็ม วี อุ๋งอิ๋งนี่ผมยังบ่เข้าใจว่าผมเป็นพระเอกหรือผมเป็นตัวโกง ผมเป็นตัวโกงครับพี่น้อง ผมเป็นพระเอกเด้อ
ตัวโกงคือได้ออกหลายแต่ว่า
ตัวโกงจังไดเบิดสากมันได้อยู่ผู้เดียว
อืม
แปลว่าผมเป็นพระเอกครับ ผมเป็นพระเอกเด้อครับพี่น้องครับฝากติดตามนะครับพี่น้องตอนนี้ติดหนึ่งได้มาแรกแล้วครับพี่น้องติดหนึ่งได้มาแรงแล้วได้หมวดหมู่ทั่วไปหมวดหมู่เพลงอยู่ในอันดับที่สี่ มาลุ้นช่วยกันครับผมแต่ว่าภาชนะใดใจดำนะครับติดอันดับที่สามก่อนครับพี่น้อง
อืม
อ่าล้านแตกครับพี่น้องแล้วเรามารอชมนะครับเรามารอชมเพลงผู้บ่าวคนแรกนะครับผม
อืม
ของน้องอุ๋งอิ๋งกันว่านะครับผม ยอดเก้าโมง มันจะได้ถึงเท่าไหนนะครับผมแต่ผมบาลันแตกขึ้นกัน
เออ อืม เก้าโมงไง
เก้าเก้าโมงอื่น
เก้าโมง มื้ออื่นบ่
หนึ่งวันไงแต่ว่าตอนนี้ก็หนึ่งในมาแรงแล้ว
อืม
จุดหนึ่งในมาแรงแล้วสุดยอดดีครับแรงหักแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้อง สุดยอดดีครับผม เมื่อนี้เขาก็ทำการแสดงอยู่ที่บ้านบกอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับจังหวัดศรีสะเกษมาให้กำลังใจทีมงานวัดสุขุสุขนด้วยครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวฝากนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่เก้าถึงวันที่
วันที่เก้าอีหยัง
วันที่สองถึงวันที่สิบนะครับผมอ่า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด
อืม
วันที่เก้าถึงวันที่สิบนะครับผมในราคาบัตรนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามวันก็มีนะครับสามวันก็สามร้อยสามสิบสามบาท
เออ
หนึ่งวันถ้ามีศิลปินรับเชิญก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทถ้าไม่มีก็หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแต่ที่แน่ๆครับผมแต่ที่แน่ๆคือวันที่สามอ่า
แน่ๆอืม
มีนาคมนะครับผม
อืม
มีหน้าใส่อีก
มีหน้าเต็มไกลมาแล้ว
ฮะ อ่าวันที่สามมิอ่า
เมษา
เมษายน นะครับ ในราคาบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทมีรับเชิญพี่แมนจากพี่แมนมณีวันนะครับผมพี่แมนมณีวัน เจ้าของผลงานเพลง คนเมาก็มีหัวใจนะครับผม
อืม
หรือว่าเป็นผลงานเพลงเก่าของมัน ของเมาเป็นเอ่อ คนเมาเอ่อ
เออ
พี่เมาวันเขามาก
พี่เมาในเขาว่าพี่พี่เมา ในวันเขามั่นนะครับผม
อืม เออ
แล้วก็มันว่าสิเป็นไอ้มีเหตุผล
แล้วก็ ไอ้มีเหตุผลของเบิดปทุมราชหามึง
เฮ้ยอีกก่อนเอ้ย
เหตุผลน้ำเน่า
เอ้ยเหตุผลน้ำเล่า มันเดี๋ยวก็เป็นอย่างว่าคลิปนี้อย่าลงเด้อแต่แต่แต่
โอ้ยโอ้ย
ขออภัยพี่น้องครับขออภัย
ลงโหลดลงโหลดลงโหลดหมดดี
ขออภัยพี่น้องเด้ออันอันอันนี้ไม่ได้เจตนาที่จะว่าพูดผิดนะครับผม
แล้วก็มักมักหยังมักหยัง
เมื่อยหลายมักเนี่ยเขามักหลายมักมักสาวมักสาวเฒ่า
เดี๋ยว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 
เมื่อยหลายมักเมียเขา
เมื่อยคักมักเมียเขา
เออเออเมื่อยคักมักเมียเขา
แล้วก็มัก
มักสาวไซยีน
เออ
นะครับผม เออ
แต่ละเพลง ปรากฏ
นี่เราก็เดินทางใกล้จะมาถึงงานแล้วนะ
ไปได้ความรู้สึกอัน เสียงตอบรับของ เอฟ ซี ที่แบบว่ามาคอมเมนต์ในใน ด้านที่แบบว่า
เชื่อไหมว่าไม่มีรับไม่มีดราม่าเลย
ใน
แล้วมีมีแต่คนชม
ในด้านที่แบบว่าชม
ใช่ครับ
สินะ
ชมว่าเสียงเพราะมากเลย
ใช่ครับผมแต่ว่าเอ่อ ใช่ครับเอ่อในวัน ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นมือเป็นมืออ่าวันที่
สามสิบ
สามสิบนะครับนะครับผม มือวันที่สามสิบเอ็ดมื้อเขาทำการแสดงอยู่ที่ละเอียดนะครับ
อืม
เดี๋ยววันที่หนึ่งเขาทำการแสดงที่โคราชนะครับ
อืม
อ่าวันที่สองเราทำการแสดงอยู่ที่ อ่า
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร บางบางปูนนะครับ
แม่นบ่ล่ะ
เอ้ยอะไรนะพี่พี่อาจู
อยู่บางที่ปะ
ตลาด ตลาดสมาพรบางพลี
ตลาดสมาพรบางพีนะครับ
อืม
วันที่สามเราทำการแสดงอยู่ที่บางปูนนะครับ
ฮะ
เฮ้ยยังก่อน
บางปูน
เตาปูนครับเตาปูน
เตาปูน
เตาปูน
น้องเขาไปเบิ่งในเว็บเอาเด้อครับอย่ามาฟังมันสิมาที่ไปบ่
สถานีกลางบางซื่อเตาปูน
อืม
เนี่ยครับบางซื่อเตาปูน
ก็ยังว่าความ
เป็นครั้งแรกเด้ที่สิเล่นอยู่หั้น
ความรู้สึกเป็นจั่งใดบ่ทันตอบเพิ่นอยู่
เอ้า ฮะ
โอ
ความ
แล้วมันก็
้ย
รู้สึกอะ
มาบอกเรื่องคิวงาน
ไล่ไป เออมึงเสือกไปเว้าเรื่องคิวงาน
ความรู้สึกของการตอบรับก็ดีครับพี่น้องครับผมคือหลายๆคนนะครับก็บ่คิดว่าผมที่จะถ่ายทอดอารมณ์ได้ออกมาขนาดนี้นะครับผม
เออ เออ
ก็ก็เป็นครั้งแรกยอมยอมรับเลยว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่อ่าผมจะมีถ่ายแบบที่มันฝืนฝืนตัวเองนะครับผมยอมรับว่าฝืนมากเลยนะครับยอมรับเลยว่าฝืน
เออ เออ
ฝืนในเรื่องใดฝืนในเรื่องหนึ่งล่ะเออในเฮาแบบบ่มีโมเมนต์แบบความรักแบบนี้นะครับผม
อืม
ไม่เคยมีเลยนะครับผมมีแต่
อืม
สรุป
เขามาตั๋วเขามาหลอกเขามาหลอก
รู้สึกรู้สึกหยังรู้สึกฝืนติ
นึงเบิ่ง
บ่แม่นมันมันก็ฝืนความรู้สึกแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีครับ
อืม
มันเป็นคนที่ตอบบ่ค่อยตรงคำถาม
อืม
โอ้ ลงแฮ น้ำเพิ่นบอก
อ่ะ ได้ที่สาวน้อยตั้งเหิน
เคียงเสียงมันดังคือจังเคียงเสียงเขาเลยว่ะ
เป็นหยัง
เออ
แบบดีเลยดังแห้ง
เออ
ถ้าเสียงเรา
เสียงลือเสียงเราอ้าง แม่นบ่
เดี๋ยวอยู่โรงเรียน
ทางเข้าไปเล่นคือสีแคบแท้ ฮอดแล้วบ่
เลยโรงเรียนมาแล้ว
หอดแล้ว
ถอยเลื่อนหนาดีกว่ากดให้เข้าเจ้าเลี้ยว โอ้มันทางสองเลน
ใช่ก็บ่เห็นว่ามีเดียวว่าจะ
คือบ่เห็นเวทงเวทีอิหยัง
ตอนเห็นร่างคล้ายลูกชิ้นแล้ว
อยู่ไส
อืมข้างหน้าเรานี่แหละนี่ไง
ซอยเป็นธรรมดา
เอ้า ถังขยะตัวนั้น นี่นี่นี่ทำอะไรหน่อยนี่
ถามหยัง
ไม่ต้องเพิ่งหูเรื่องวะโอ้ยโอ้รู้เรื่องหรอก
<laughs>
เออไปเลย
นี่โรงเรียน พวกนี้
มึงปักมาผิดหม้องอยู่
อย่างนี้ดอก
อืมฮอดไสน้อบาด
เดี๋ยวตามเข้าเจ้าเลยเนี่ย
สวัสดีครับ ผมอันพ่ออันได้ที่สาวหน่อยเพิ่งตั้งใจเนาะครับผม อ๋อขอบคุณครับผม
อ๋อในวัดในวัด
ขอบคุณครับ
จะ
พู้นน่ะ
ซอยประชา
ชอย ชอย
พู้นพู้นพู้นเห็นยอดอยู่บ่
ชอยประซา
หึ
เห็นยอดอันนั้นอยู่
ชอยประซา
ตรงไปเลย
ซอยประสา
ตรงไปเรื่อยๆเลย
ซอยประชา
ชอย
ตรงไปเลย ตรงไปเลย
คันคันห้าถามเนาะพี่สาวหน่อยแต่งใส่พ่อ อ่ะบ่มีได้ล่ะติบางหมดก็ผิดงาน
เรียบร้อย เข้างานสาย